สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของหลักธรรมสำคัญของศาสนาพุทธ ซึ่งหลักธรรมที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือหลักกรรม สุจริต 3 และทุจริต 3 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันค่ะ เริ่มจากหลักกรรมนะคะ หลักกรรมคืออะไร หลักกรรมคือการกระทำโดยเจตนา ซึ่งประกอบด้วย กายกรรม กายกรรมคือการกระทำทางกาย ต่อมา 2 วจีกรรม วจีกรรมคือการกระทำทางวาจา 3 มโนกรรม มโนกรรมคือการกระทำทางจิต ครูจะบอกก่อนว่า กายกรรมคือการกระทำทางกายก็คือใช้ร่างกายในการทำกรรมต่างๆนะคะ ต่อมา 2 วจีกรรม วจีกรรมคือการกระทำทางวาจา วาจาคือการพูดคุย ใช้วาจาหรือคำพูดในการทำร้ายผู้อื่น ต่อมา 3 มโนกรรม มโนกรรมคือการกระทำทางจิตหรือการกระทำทางความคิด คิดไม่ดีนะคะ คือก็เป็นกรรมเหมือนกัน ต่อมา กุศลกรรม กุศลกรรมคือการทำดีหรือกรรมดีนั่นเอง ส่วนอกุศลกรรมคือการทำไม่ดี ซึ่งก็คือกรรมชั่วนั่นเองค่ะ ต่อมา สุจริต 3 สุจริต 3 นะคะ คือการประพฤติชอบ ซึ่งสามารถประพฤติได้ 3 ทางก็คือ 1. กายสุจริต เป็นการประพฤติชอบทางกาย 2. วจีสุจริต เป็นการประพฤติชอบทางวาจา 3. มโนสุจริต เป็นการประพฤติชอบทางจิต ต่อมาทุจริต 3 นะคะ ทุจริต 3 คือการกระทำความชั่ว ซึ่งสามารถกระทำได้ 3 ทางก็คือ 1. กายทุจริต เป็นการกระทำความชั่วทางกาย 2. วจีทุจริต เป็นการกระทำความชั่วทางวาจา 3. มโนสุจริตทุจริต เป็นการกระทำชั่วทางจิต ในส่วนของวันนี้นะคะ ครูแต้วหวังว่านักเรียนจะเข้าใจหลักกรรม สุจริต 3 และทุจริต 3 เพิ่มมากขึ้น ยังไงวันนี้ครูแต้วขอจบคลิปการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ